พี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่รักทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจอยเกษตร ห้า G คือเก่านะคะ พี่น้อง วันนี้พาพี่น้องของเฮามาชมสวน มาเบิ่งการทำเกษตรทำเกษตรยังไงให้รอด ในขณะที่ราคามันสำปะหลัง บ่ขึ้นราคาเลยค่ะพี่น้องคะในคลิปนี้ป้าจอยพาพี่น้องของเฮามาชมสวน มาแล้วก็มาแนะนำว่าให้ปลูกพืชผักสวนครัว ปลูกพืชผักหมุนเวียน ปลูกแต่ละอย่าง อ่ะเดี๋ยวพาพี่น้องไปชมกันทางรอดของการทำเกษตร ในราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ แล้วก็ราคามันสำปะหลังวิกฤต ราคาลดลง ตอนนี้ราคามันสำปะหลังของเฮาแค่บาทกว่าๆเท่านั้นเองนะคะ ที่นี่ราคามันสำปะหลังของเฮาเนี่ย ชาวไร่มันสำปะหลัง เป็นชาวไร่ที่ ทำการเกษตรแล้วอาศัยเงินเป็นก้อน แล้วที่นี่ราคามันแค่นี้เอาตัวบ่รอดแน่ๆค่ะพี่น้องหนี้สินบานเบอะเลย เฮามาหันปลูกเป็นพืชอายุสั้น แล้วก็พืชที่ปลูกหลายๆอย่างด้วยกันนะคะ ปลูกพืชผสมผสานนะคะ นี่คือสวนป้าจอย มื้อเช้านี้ป้าจอยไปเลาะขายนำบ้านเฮาอู้ยขายง่ายมากเด้พี่น้องสำหรับผักกระจ่อนของเฮานะคะ ป้าจอยจะมีผักกระจ่อนแล้วก็มี เอ่อถั่วปีมื้อเช้านี้มีสองอย่าง ขายได้สามร้อยบาทแค่ ชั่วโมงเดียวแค่นั้นค่ะพี่น้องถ้าเกิดมีของหลายนี่ได้แท้เช้าละ หนึ่งพัน บาทนะ นี่นี่คือการทำ ทำเกษตรให้รอดค่ะพี่น้องคะที่มองเห็นอยู่นั่นคือ ข้าวโพดข้าวเหนียว เคยลงคลิปให้พี่น้องของเราได้รับรู้กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราหันมาเบิงวิธีการปลูกพืชผสมผสานปลูกยังไงให้ได้ผลผลิตที่ดี อันนี้คือผักกระจ่อนดอกของเรานะพี่น้องเราบ่จำเป็นต้องปลูกหลายเลย ปลูกแค่สองถึงสามแปลงเนี่ยบ่พอขายเด้พี่น้อง มื้อนี้เราเก็บแปลงเนี่ย มื้ออื่นมาเราเก็บแปลงเนี่ย สลับหมุนเวียนกันไป แล้วก็ สร้างรายได้ให้ครัวเรือนของเรา ทุกๆวันนะคะ เพราะว่าทุกมื้อนี้ ราคาสินค้าบ่ว่าจะเป็นกับข้าวค่าน้ำค่าน้ำปูน้ำปลาแพงหมดเลย เปรียบเทียบสมัยก่อนนะพี่น้องน้ำปลาทิพรสเนี่ย ขวดละสิบสองบาท ณ ปัจจุบันนี้ทิพรส ราคาปาเข้าไปแล้ว ขวดละสี่สิบบาทเลยทีเดียว แล้วก็ การใช้จ่ายครัวเรือนของเราก็ต้องเพิ่มขึ้น แล้วก็เงินของเราเนี่ย หาได้มาก็ต้องไปใช้จ่ายในครัวเรือนของเราเด็กน้อยเด็กเล็กก็ต้องไปโรงเรียนนะคะ วันละห้าสิบบาทเลย ลูกสาวอยู่บ้านได้วันละห้าสิบบาทนี่ก็ถือว่าได้เยอะแล้วสำหรับเกษตรกรของเราผู้เพิ่นมีเงินเดือนเงินดาวเพิ่นก็ให้ลูกไปวันละร้อยแต่ว่า เราให้หลายบ่ได้ค่ะพี่น้องเพราะว่าอาชีพของเรามันเป็นอาชีพเกษตรกร อาชีพต้องประหยัดนะคะ แล้วก็ เฮาจะดิ้นรนแบบใดถึงจะอยู่รอดนะคะ ในขณะที่มันสำปะหลังเป็นพืชหลัก นี่คือสวนมันสำปะหลังของเฮาเป็นพืชหลัก มีอายุเก็บเกี่ยวอยู่ที่หนึ่งปี ปีละหนึ่งครั้ง กว่าเฮาจะเก็บเกี่ยวได้สิเอาเงินไสมาใช้ล่ะพี่น้อง เราต้องทำการเกษตรแบบนี้ ปลูกพืชผสมผสานแบบที่ป้าจอยพาพี่น้องของเฮามาเบิ่งในคลิปนี้นะคะ นี่คือผักกวางตุ้งดอกนะพี่น้อง ใส่วิธีหว่านเอานะคะ แปลงนี้ใส่หว่านเอา แล้วก็ให้พี่น้องของเฮาปลูกทุกๆอย่าง บ่จำเป็นต้องปลูกหลายอย่างค่ะพี่น้องคะ ค่ะ เมื่อกี้เนี่ยรับโทรศัพท์บ่ฮู้ว่าเว้าไปถึงไสแล้ว อ่ะ พี่น้องเริ่มต้นกันใหม่เนาะ นี่คือการปลูกผักกระจ่อนของเฮา บ่จำเป็นต้องปลูกหลายอย่างนะ อย่างเช่นป้าจอยนี่ก็ปลูกแค่ผักกวางตุ้ง แล้วก็มีถั่วปี แล้วก็มีแตงกวา แล้วก็มีข้าวโพดข้าวเหนียว แค่นี้เองก็อยู่ได้แล้วพี่น้อง แต่ว่าเราต้องจงพื้นที่ เก็บพื้นที่ไว้สักประมาณหนึ่งไร่ พอเลยค่ะพี่น้องคะ เอาพื้นที่ไว้หนึ่งไร่ สิ่งสำคัญที่เราปลูกพืชผักแบบนี้ สิ่งสำคัญที่สุดก็คืออันดับแรกคือน้ำ บ่อบาน้ำ บ่อ บ่อบาดาลค่ะพี่น้องขออภัยค่ะ บ่อบาดาลนะคะ เราต้องเจาะบ่อบาดาล เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งแตงกวาที่เราปลูกไว้ เพราะว่าจะปลูกพืชที่อายุออกพร้อมกันก็คือแตงกวากับผักกระจ่อน เอ้ย แตงกวากับ เอ่อ ผักกระจ่อนล่ะค่ะพี่น้องถูกแล้วนะคะ เราจะปลูกอยู่ที่พร้อมกันเลย เพราะว่าสองอย่างเนี่ยมันจะอายุหนึ่งเดือนได้รับผลผลิตนะคะ ผักกระจ่อนตอนนี้ออกดอกแล้วนะคะ นี่มื้อเช้าก็ได้เก็บไปขายแล้ว ขณะที่แตงกวายังบ่ทันได้ออกดอก เอ้ย เอ้ย ยังบ่ทันได้พอเก็บได้พี่น้องอีก สองสาม วัน อืม มันจะเข้าขาดกันไปแบบนี้นะคะ เพราะว่าแตงกวาเนี่ยมันจะออกดอกช้าอยู่จักน้อยประมาณ สองถึงสาม วันก็ได้เก็บผลผลิตต่อเนื่องกันนะคะ เพราะฉะนั้นพี่น้องต้องปลูกแตงกวาก่อนผักกระจ่อนอยู่สักประมาณ สามสี่ วันนะคะ นี่กำลังออกดอกนะคะ นี่ค่ะ แต่เวลาเพิ่นออกดอกแบบนี้ อีกสี่วันได้เก็บผลผลิตเด้พี่น้อง เพราะว่าแตงกวาของเฮาเนี่ยมันจะใหญ่เร็วนะคะ นี่ค่ะพี่น้องบ่จำเป็นต้องปลูกหลายเลย ปลูก ปลูกเท่าที่เฮาปลูกได้ ปลูกเท่าที่เราขายไหว ถามว่าป้าจอยเอาไปขายไสส่งพ่อค้าคนกลางบ่ บ่ได้ส่งพ่อค้าคนกลางเด้อพี่น้อง ไปขายเองนะคะ เคล็ดลับของเฮาก็คือขายเอง ผู้ใดที่มีตลาดก็ไปนั่งตลาดนะคะ ตลาดในตัวอำเภอหรือจะเป็นตลาดประชารัฐแบบนี้ก็ไปได้คือกัน เมื่อก่อนป้าจอยเคยขายอยู่ในตลาดประชารัฐ แต่ว่าตอนนี้มันวุ่นวายกับที่เนาะ เฮาบ่แม่นแม่ แม่ค้าประจำ เฮาจะหาที่บ่ได้ ก็หา ก็ไปนั่งที่ที่ ที่เขาบ่มาขาย ที่ ที่แม่ค้าประจำเพิ่นบ่มา เฮาก็ไปหานั่งที่ที่เพิ่นบ่มากัน แล้วที่นี่มันมีความรู้สึกว่า ถ้าได้นั่งที่เหมาะเฮาก็ได้ขายดี ถ้านั่งที่บ่เหมาะเฮาก็บ่ได้ขาย ป้าจอยก็เลยหันมาใช้ความคิดใหม่ว่าขายนำบ้านเฮาดีกว่า บ่ต้องไปแก่งแย่งชิงใครและอีกอย่างในตลาดนัดน่ะบ่แม่นแต่มีแต่ของเฮาผู้เดียว มีของคนอื่นนำนะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่า เหมือนกับว่ามันจะขายยากไปสักนิดนึง เออ ที่นี่เฮาก็เลยเปลี่ยนแปลงใหม่ว่า ปลูกเพื่อขายเองบ่ต้องปลูกหลายนะพี่น้อง ปลูกทุกวันทุกวัน ปลูกซ้ำนี่ก็บ่พอขายเด้ มื้อนี้เอาไปขาย มื้ออื่นหยุด มื้อฮื้อเอาไปขาย อีกมื้อนึงหยุดแบบนี้บ่พอขายค่ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นต้องปลูกเยอะกว่านี้นะคะ อันนี้คือเราปลูกเท่าที่เราไหว น้ำป้าจอยก็มีบ่หลายปานใดก็เลยปลูกซ้ำนี้นะพี่น้อง ถ้าเกิดต้นนี้วายก็ต้องปลูกใหม่นะ นี่แหละค่ะสวนสวนของป้าจอยนะ มีข้าวโพดข้าวเหนียวข้าวโพดข้าวเหนียวอายุอยู่ที่สองเดือน ตอนนี้เฮาก็ขายผัก แล้วก็ขายแตง ขายถั่วปีไปก่อน เดี๋ยวถั่วปีเฮาจะปลูกอยู่อยู่อยู่ฝั่งทางโน้นอีกอีกที่หนึ่งนะพี่น้องเอ่อตรงข้ามกันกับข้าวโพดน่ะเฮาจะเป็นบักถั่วปีมื้อเช้าก็ไปขายอุ้ยขายง่ายมากๆเลยพี่น้อง ผู้ใดต้องการพันธุ์ของถั่วปี ติดต่อป้าจอยได้เด้อพี่น้องเม้นใต้คลิปไว้แล้วก็เอาเบอร์โทรไว้ช่วงที่ ช่วงที่เอ่อเดือนเมษายนถั่วปีจะออก ถั่วปีพันธุ์นี้หน่วยใหญ่แฮงเท่ากับโป้มือเฮาเลย เนื้อหลายค่ะพี่น้องขายดีมากๆเลยสำหรับถั่วปีชนิดนี้เป็นหน่วยสีเขียวนะคะอ่าตัวนี้ของป้าจอยเอง เดี๋ยวจะลงคลิปให้พี่น้องของเฮาได้รับรู้กันสำหรับถั่วปีนะคะ เพราะว่ามันเป็นอาชีพเสริม อยากให้พี่น้องของเฮาได้ปลูกกันป้าจอยจะเผยแพร่แล้วก็ป้าจอยจะส่งให้นะคะ ให้มันมีก่อนค่ะพี่น้องตอนนี้กำลังพอตำแล้วก็หน่วยเพิ่นบ่ทันได้แก่ ให้เพิ่นมีเม็ดก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวพี่น้องของเฮาติดตามป้าจอยเกษตร ห้า G ไว้นะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าต้องการเดี๋ยวจะส่งให้นะพี่น้องสำหรับเมล็ดพันธุ์ถั่วปี แล้วก็พวกเมล็ดพันธุ์ของผักกระจ่อนแบบเนี้ยหาซื้อง่ายๆเลยพี่น้องหาสั่งตาม Lazada ได้ปกติแล้วป้าจอยบ่ค่อยได้ขายของหมวดนี้นะไม่ค่อยได้ขายเมล็ดพันธุ์ต่างๆ แต่บักถั่วปีนี่หาซื้อนำตลาดบ่มีนะพี่น้อง มันต้องซื้อนำบ้านๆเฮาแบบนี้ล่ะแบบที่ป้าจอยเว้าอยู่นี่ล่ะนะคะเอาโอเคค่ะพี่น้องคะเดี๋ยวป้าจอยจะทำคลิปเกี่ยวกับปลูกถั่วปีให้ให้เบิ่งกันเพราะว่ามันอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะสวนของป้าจอยก็มีแค่นี้ล่ะค่ะปลูกแค่นี้ก็ได้ได้ขายทุกวันแล้วนะคะสำหรับผักกระจ่อนเนี่ยมันออกดอกแล้วเด้อพี่น้อง ตัวนี้บ่ค่อยงามปานใดแปลงหน้าก่อนหน้านี้ป้าจอยก็ปลูกงามอยู่ขายหมดแล้วสำหรับแปลงก่อนหน้านี้ได้แปดพันพุ่นดีใจจะตายพี่น้องเอ้ยบ่เคยได้หลายปานนี้จักเทื่อทำแปลงผักแปลงหนึ่งยาวประมาณส่ำนี้แหละ ได้เงินแปดพันซื้อเมล็ดพันธุ์แค่สามสิบห้าบาท แล้วก็ใส่ปุ๋ยฉีดฮอร์โมนแต่ว่าก็ลงทุนหลายเด้พี่น้อง ลงทุนเป็นพันเลยแหละสำหรับการปลูกผักกระจ่อนบ่แม่นลงทุนน้อยๆคือกันเด้ แต่ว่าก็ดีกว่าปลูกอย่างอื่นอยู่ค่ะเราต้องปลูกเสริมไปเรื่อยๆ แต่ว่าก็เสี่ยงกับกับการเป็นโรคราในบางครั้งปลูกไปปลูกมามันก็เป็นโรคราคือกัน โรครานี่ก็คือต้นเปื่อยต้นเปื่อยในแปลงต้องรีบถอนออกนะพี่น้อง ถ้าเจอปัญหาโรคราในแปลงให้รีบถอนออกทันที มันจะลามไปถึงต้นอื่นๆบ่แม่นว่าจะบ่มีอุปสรรคนะ มีอุปสรรคคือกันเราต้องคอยดูแลในแปลงของเรานะคะเอาโอเคค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้ป้าจอยเกษตร ห้า G หวังว่าพี่น้องของเราคงจะผ่านฝ่าฟันอุปสรรคในราคามันสำปะหลังราคาถูก หันมาปลูกพืชผักแบบนี้แบ่งพื้นที่ไว้สักประมาณหนึ่งไร่นะพี่น้องคะ โอเคค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้ขอลาพี่และน้องไปก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณและสวัสดีนะคะ